สมบัติทางโลกมนุษย์ และสมบัติทางโลกวิญญาณ สมบัติทางโลกมนุษย์ คือเงินตาตำแหน่งชื่อเสียงหน้าที่การงาน สมบัติทางโลกวิญญาณคือบุญบาปบารมีความชั่วความดี ที่จะติดตามจิตวิญญาณเราไป เพราะฉะนั้นเราจึงควร สร้างสมคุณงามความดีสร้างบุญสร้างบารมีเป็นสมบัติเป็นทุนให้เราเองในภพชาติต่อไป ผู้ที่มีปัญญามีดวงตาเห็นธรรมในภพชาตินี้ ก็เพราะว่าในอดีตชาติได้เคยสั่งสมบุญบารมีกันมาก่อนแล้ว มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือพรหมลิขิตใดๆผู้ที่เคยหมั่นทำบุญทำทานมาก่อน แต่ถ้าไม่ค่อยได้ฝึกสมาธิปัญญา เขาเกิดมาก็จะมีวาสนาดีมีฐานะมีทรัพย์มากมาย แต่ไม่ค่อยมีปัญญามีดวงตาเห็นธรรม ส่วนผู้ที่เคยหมั่นฝึกสมาธิฝึกวิปัสสนาฝึกใช้ปัญญามาก่อน เกิดมาชาตินี้จิตเขาก็จะสนใจธรรมะ สนใจการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนา บางท่านอาจมีดวงตาเห็นธรรมตั้งแต่อายุยังน้อย บางท่านก็อาจจะใช้เวลาหลายปี จนบุญบารมีเก่ามาให้ผล จึงสามารถเข้าใจธรรมะได้อย่างถ่องแท้ และเรียนรู้ว่าสุขจะทำให้ใจไม่ค่อยพัฒนา ทุกข์จะเป็นเหมือนครูมาคอยทดสอบจิตให้เราเอาชนะ และผ่านมันไปได้อย่างถาวรจะเป็นสมบัติเป็นบุญบารมียิ่งทำมากก็มีมาก จิตเราก็จะพัฒนาสูงขึ้นเรื่อยๆโดยอัตโนมัติในวันข้างหน้าต่อๆไป